ภาพทางบ้านบ่าวนันพี่น้อง เบิ่งซอยกันแน่ สิข้ามได้อยู่บ่พี่น้อง ให้รถฮ้างผู้ข้านี่เนาะ <laughs> สิซุกข้ามพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันอยู่กลางน้ำเนาะพี่น้อง กลางทาง มื้อนี้บ่าวนันก็สิเมือบ้านแม่เฒ่าพี่น้อง หลังจากเสร็จสิ้นในการดำไฮ่ดำนาเนาะพี่น้อง ก็แล้วมื้อวานนี่แหละพี่น้อง ก็สิเมือเยี่ยมยามเพิ่นเนาะ เมืออยู่พุ้นเนาะ บาดนี้ว่าเฮาแล้วนาแล้ว ยามเกี่ยวเฮาก็จั่งมาเนาะพี่น้อง ก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่เนาะ มาจอบทั้งสองครอบครัวแหละ เฮาก็สิได้เดินทางเมือบ้านเนาะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> มาฮอดนี่น้ำหลาย เฮาก็สิได้ซุกเอาพี่น้อง หนทางเมือบ้านเฮาก็ยากง่าย ก็มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ย่างเอาเด้อเจ้า ข้อยสิจูงรถ จูงรถ
มือบัง ทานโทษ ไปไว รีบ เอา สบายดีพี่น้อง ลืมสบายดีพี่น้อง <laughs> โอ้ย เลิกแท้ เพียงหัวเข่ากึก มาเถอะ บ่าวนันว่า เวลาฝนตกแฮงๆ แล้วน้ำท่วมเข้าเบิดแถวนี้ว่าซั่น ผู้ น้ำ โอ้ย ข้าวเขียวงาม บ่เลิกบ่วางนะ โอ้ย เอ้า รถคาพี่น้อง <laughs> นั่นไปว่าคามาคานี่นี่ บ้านบ่าวนันฝนตกอันตรายขนาด
ไปยังก่อน ไปดูทางข้างหน้ายาก
บ่ปานใด <laughs> แต่ว่า ย่างแต่โตก็ยังสิพลาด อื้อตะ อื้อตะ คักอีหลี อัลลอฮ์
ออกมาฮอดทางดำเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง วิดทางยากเลยพี่น้อง
ฮอดทางดำแล้ว
นี่เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้อง ทางไกลเท่าใดเนาะ สิมีจักหลักเนาะพี่น้อง ได้ยินเขาว่าประมาณ 100 ปลายหลักพี่น้อง สิถ่ายพี่น้องเบิ่ง สิขับไปจอดไปเรื่อย
ฝนก็บ่ฝน
ฝนตกค่ำพี่น้อง ฝนตกกะแข่ง แข่งกะลอยคือว่าแหละเนาะพี่น้อง สาวออนเพิ่นก็อยากเมือหาแม่เฒ่าพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็มาโดนเติบแล้วพี่น้อง แล้วไฮ่แล้วนาก็สิได้เมือหาเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อยู่กับบางมื้อก็อยู่ผู้เดียวเนาะ เมือหาเพิ่นพี่น้อง เป็นห่วงทั้งสองทางเลยเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง ฮอดทางดำแล้วพี่น้องเอ้ย มีทางยากแล้วบาดนี้ กว่าสิมาฮอดทางดำก็บ่ง่ายพี่น้อง ทางยากขนาด รถก็บ่เทียนเที่ยวนั่นดอกพี่น้อง ติดยากเนาะ เพราะว่าถึกน้ำแล้วมันติดยาก โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตลาดเซโนเลย เซโนเลย ตอนนี้ก็กำลังสิฮอดเซโนพี่น้อง หากะผ่านมาประมาณ 20 ปลายหลักพี่น้อง ยังอีกไกลพี่น้อง ทาง รวมๆ แล้วก็สิประมาณ 100 ปลายหลักเลยพี่น้อง บ้านไกล กำลังสิเข้าเซโน ทางเซโนตอนนี้พี่น้อง
ฝนก็ยังตกลัดทางอยู่
ฝนตกแข่งฝนเมือพี่น้องมื้อนี้ เปียกเบิดเลย
ผักเขาเจ้าฮ้องหมากหยังก่อน หยุดก่อน
นี่ฝนสิเซาพี่น้องเอ้ย ตำรวจก็บ่ยามเนาะมื้อนี้ ฝนตก
ฟ้าครึ้มบ่
ว่างเปล่า
ว้าว
แซงไป เจ้าคนใหญ่เนาะ สงสารคนรถอีห้างดีกว่าเนาะ สงสารรถอีห้างดีกว่านะ
มื้อรถพ่วงบ่มีเนาะ
มี ยังบ่ทันเคิ่งได้พี่น้อง เซโนก็ได้ ยังอีกยาวไกลอยู่ ฮอดหลัก 3 พุ้นแหละ จั่งสิเคิ่งพี่น้อง หลัก 35 พุ้นแหละ
มาถ่ายไปเลย ว้าว ไอ้ขี่เนี่ย น้ำเปื้อนนี่บ่ได้ใส่เกิบ บ่ดีแล้วนี่ขี่ตับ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  ว้าว ชุบไปใกล้ๆ มาปะ ทำใหญ่เปียขี่เด้ มากันหัวซุยอยู่ หนวดยาวไว้เนาะ ตลาดเซโนนั่นเอง ทางเข้าพี่น้อง
ทางเข้าตลาด
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินแฉะๆ ข้าวก็เขียวงาม โอ้ย ปีหน้าหลายถงได้เห็นฮอดลิขสิทธิ์
เจ้า
เขียวเทิงฟ้า
ยังบ่ทันได้จบ ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้หลัก 3 ซ้ำ
ไปมา
ยังไกลอยู่ ทางยังอีกยาวไกลพี่น้องเอ้ย
เขียวงามเด้
พี่น้อง หากันเบิ่ง
สามแล้ว
สาม เทิงพี่น้องเอ้ย เทิงทาง บ้านบ่าวนันกับบ้านนาวงอะ
ได้มีโอกาสถ่ายเนาะผู้บ่าว
ถ่ายเนาะ สั่นหนาวนิดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวนันก็สั่นหนาว หนาวแฮง หนาวเลยบัด
โอ้ แดง
หนาว หนาว
ลืมถือข้าวพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นถือข้าวมาก็กินอยู่ไส ฝนตก เขาพอนั่งกินแล้ว
30,000 กีบ มีเงินติดตัว 30,000 กีบ สองคน ตลาดพี่น้อง ถ่ายรถ ตลาดหลัก 3
ฮ้านโทรศัพท์นี่ก็ปิดเนาะ
เออ มาตลาดหลัก 3 พี่น้อง
มันใหญ่แต่กระโตนมาเจ้ากัน
บ่เห็น
โอ้ ฝนตกคนขายก็บ่อยากมี
โอ้ย ค่อยหลายไปเลยเนาะ เด็กมาซื้อ มันเคยซื้อ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ฮอดบ้านนะพี่น้อง มาแวะจอดยางเนาะ รถยางรั่วเนาะ ยางรั่วก็เลยจอดเอาพี่น้อง นี่ ช่างมันกำลังจอดให้เนาะ ไปเทื่อใดเทื่อนั้นรถนี่เนาะ เพตลอดเลย ต้องได้เสียเงินพี่น้อง ไปแต่ละเทื่อเนาะ ยากขนาด ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆเลย ยังบ่ทันได้เมือพี่น้อง ยังบ่ทันได้ฮอดเนาะ ใส่ยาง ใส่ยางใหม่ก็เงินบ่พอพี่น้อง ก็เลยให้เพิ่นจอดเอาเนาะ จอดเอาพี่น้อง พ้อกันอยู่บ้านเลยเด้อพี่น้อง แตงแม่เฒ่า เป็นพุ่มใหญ่แล้วเนาะ มางวดนี้ ตอนนั้นยังน้อยๆ ฝนตกยังบ่เซาเลยพี่น้อง ไปไส ฝนตก มีหยัง มีหยัง ป้า <laughs> จะกล้องสั่น <laughs> หนาวแฮงอีหลี ว่าแม่นก็ สาวกินคำพี่น้อง เฮ้ย หนาวเด้ เดี๋ยวก่อนจะถ่ายคลิปได้ไหม <laughs> ไปอย่างกลัว หนาวก็หนาวแท้พี่น้อง ตอนมารถกระสอบพี่น้อง ตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่ามาช้ามื้อนี้เนาะ เพราะว่าทั้งฝนตกแน่ ทั้งอันรถกระสอบนี่เนาะพี่น้อง ยางรั่ว ก็พอดีอัน ออกมาแต่เฮือน 11 โมงพี่น้อง ฮอดพี้ก็พอดี 4 โมงครึ่งเนาะ ก็ถือว่า 5 ชั่วโมงครึ่งพี่น้อง 5 ชั่วโมงครึ่งเนาะ ฮอดบ้านฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านแม่เฒ่าแล้วพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง หาอาบน้ำอาบในก่อนเนาะบาดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนันเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง หนาวแฮงขนาดเลย มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง บ้านเฮือนแล้วเนาะ รถกระสอบนำทางพี่น้อง ยางรั่วเนาะ ยางรั่วแบบ ฮ้านซ่อมก็ไกล เพื่อสิสุกไปฮอดพี่น้อง ลำบากแฮงขนาดมากนี่เนาะ อ๋อ สั่นก็ต้องขอโทษด้วยพี่น้อง เพราะว่าหนาวตอนนี้ <laughs> หนาวแฮงขนาดเลย มาฮอดแล้ว ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เบิ่งบรรยากาศแถวหน้าบ้านก่อนพี่น้อง หนาวแฮงขนาดเลยตอนนี้ ยางรถก็รั่ว รถก็สอตลอดพี่น้อง มาเทื่อใด เห็นเอาเข้าไปเบิ่งทางในเลยพี่น้อง อ้าว มีไผอยู่แน่พี่น้อง มาฮอดก็พอดี พ้ออันเจ๊เกาเหลากับอัน
บ่าวนัน สบายดี
สาวปิ้นเนาะพี่น้อง <laughs> มาพ้อเพิ่น
บ่าวนันมาแต่บ้าน
เนาะ ก็มาฮอดพี่น้อง <laughs>
เจ๊เกาเหลา
หนาวบ่
หนาวจนมือสั่นเนาะ <laughs> หนาวแฮงขนาดเลย
มือสั่นนะ
สั่นและหนาวเนาะ
อ้าว แม่นหยังบาดนี้
เด้มึงยา
มันหลุดบ่
ทุกคนนั่งสามคนบ่ได้เป็นหยัง
กล้องก็สีมัวๆนะพี่น้อง เพราะว่ามันถืกน้ำฝนเลยเนาะ มันหลุดเนาะ
เจ๊เกาเหลานั่งเพราะว่าเตียงหัก
เตียงก็จะหักเด้อ น้ำหนัก แสดงว่า
กล้องสั่นนะพี่น้อง เพราะว่าหนาวอยู่ตอนนี้ เพิ่นมาหลิ้นนำพี่น้องเนาะ เพิ่นมาหลิ้นนำลุงนี่แหละ
บ่าวนันก็เปียกฝนมาเลย
หนาวเพิ่นสิฮอด
โอ้ย
โอ้
เดินทาง 5 ชั่วโมงพี่น้อง บ่าวนัน
บ้านเพิ่นนะ
แต่บ้านไกลนะ บ้านเฮา 5 ชั่วโมง
บ่ ปกติก็บ่ฮอดดอก ฝนตก ฝนตกก็เลยค่อยมามื้อนี้
ทางเปื้อนปะโทบ่
เปื้อนทางอยู่บ้าน ทางเข้ามานี่ก็เปื้อนเด้
เปื้อนนะทางบ้านเฮานะ
แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนเข้ามาบ้าน
ฝนตก
หนาวแล้วได้ทางบ้าน
หากแล้วเมื่อวานนี่แหละ ผู้ดีมาแล้ว แล้วก็มาเลย มามื้อนี้เลย
มาเลย ฮอดบ้าน บ่ได้เมือง่ายบ่บัดนี้
บ่ได้เมือง่ายดอกบาดนี้
แม่ พอดีเลย
พอดีได้โอกาสเนาะ บ่าวนันมากะ บ่าวนันซอยที่ห้องน้ำ
น้ำให้สาวจ่อย
ถามนำกันแหละกับบ่าวนันกันนะ ฝากบอกเอฟซีบ่าวนันนี่เด้อพี่น้อง แต่ก็ว่าค่าห้องน้ำน่ะ ในบ้านสาวจ่อย หรือว่าอยู่นำกันกับบ้านบ่าวนันน่ะ ยังบ่พอดอกเนาะ ยังขาดอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
เพราะว่า
ประมาณ 12,000 เนาะ เพราะว่ารวมๆแล้วก็ประมาณ 20,000
แม่น
แม่ใจดีเพิ่นมอบให้เฮาน่ะ 8,000 มามอบให้สาวจ่อยเนาะ แต่ก็ที่เพิ่นมอบให้ก็สิได้แต่ค่าซ่างเนาะ ก็ถ้าอุปกรณ์นี่สิยังเด้อพี่น้อง แต่เฮาหากสิเอาอัน สิสั่งอุปกรณ์มาก่อนพี่น้อง ค่าช่างสิเอาไว้นำหลังพี่น้อง
ค่าช่าง 6,000 เนาะ
เออ
สิจ่ายค่าอุปกรณ์เพิ่นก่อน
มันนี่คือหน่อยเนี่ยสิ
มัน
บ่นั่นค่ะ
พักไว้ก็ได้ มันพักออก
พักออกก็ได้
บรรยากาศตามทุ่งนา ข้าวเขียวพี่น้อง เขียวเลยข้าวเนาะ บรรยากาศดีขนาดเลยมื้อนี้ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนันคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ